ดักคุณมีเบอร์เลยนะ02ใช่ไหมเนี่ยผมเอา04มาขาย
ไหนขอดูหน่อยดิใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่แต่กล่องมันขาดนิดหน่อยนะ เอ้ยอยากแกะ
ดักฉันมีวิธีให้แกได้เบเบดฟรีด้วยนะ
ไหนว่ามาดิ ไหนแกว่ามาดิ
แกเอาลูกข่างอันเนี้ยไปท้าแข่งกับเบเบดเจ้าอ้วนถ้าใครชนะก็ได้กล่องนี้ไปเลย
เลี่ยม เป็นแผนที่ดี
ผมก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยพวกคุณคิดว่าผมไม่ได้ยินเหรอเอาอย่างนี้ถ้าผมชนะนะราคาพวกเนี้ยคูณ2หมด
เป็นไงเป็นไงแกได้ยินไหม
แกกลัวเหรอ
ไม่เคยกลัว จ่ายคูณ2ใช่ไหมเราแบ่งกันนะฉันคูณ1แกคูณ1
แล้วฉันเกี่ยวอะไรอะ
ยุจังเลยยุจังเลย
ปิดเครื่องเหรอแผนอยู่นี่หรือเปล่า อ้าวคุณอยู่นี่เหรอฮะวันวันนี้ไม่คิดจะไปไหนฮะมัวแต่มาเล่นกับเพื่อนเนี่ย
แล้วคุณมาทำอะไร
มาเล่นกับเพื่อน
เอา